น้องแบตเบิร์ดนี่มาสามารถมาเสียบสายได้เลยแม่เสียนแล้วเพิ่นบวกเบยันหายเนี่ยอ๋อแบบเบยานหายอีกหายบ่ได้มาเบิ่งตรงนี้น้องนี่นี่นี่ถ้าอยู่บ้านเฮาเสียบแบบนี้น่ะเนี่ยเยันจักอันเลยเบยันเหนื่อยเบยันต้องไช่นอกจากทั้งขยะแล้วน้องจะได้เห็นอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยได้เห็นอีกแมนจุดเต้นชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์มือถือปกติแล้วน้องอยู่บ้านน้องไปชาร์จแบตน้อง ต้องไปเสียบปลั๊กไฟอยู่เฮือนอยู่เฮือนแต่ที่ยังเช่นบอย่างเช่นเอ่อสถานีรถเม์อย่างเงี้ยโอบกสบ้านเท่านี่น้องไปชาดเดียใส่ไปใช้เกาะไปชาดเดียใส่เป็นบกส์บเป็นรถเม์อย่างเงี้ยน้องไปชาดเดียใส่คิวรถคิวรถบอเคยขึ้นรถเมฆได้ไหะโอ้เคยขึ้นเครื่องบินบ่เครื่องบินก็บ่เคยเอาเคยเคยดีจ้ะเคยเคยแต่รถติดตักตอกรถไทยโอ้ เคยคืนเคยครับทั้งขยะแล้วน้องนอกจากทั้งขยะแล้วโดยอ้ายสีผ้าน้องไปเบิ้งอีกหนึ่งความอำนวยความสะดวกสบายเวลาน้องเป็นนยยังเอ้วลาน้องอยู่บ้านน้องมีโทรศัพท์บ่มีมีโทรศัพท์น้องไปตลาดจังสิ้น้องเคยไปบ่เคยไปตลาดเคยไปแล้วเวลาน้องแบดเบิร์ดอ่ะน้องสีผิวชัดแบตยู่ตลาดน้องต้องไปจะไปจ้างหรื่องผิวชัดจังไง อเอาต้องได้ไปจ้างอางนันเจ้าของอันขายนะเจ้าของร้านเขานะอ๋อทีมีปักไฟเมียนต้องไปจ้างเอาเด้ตลาดเลยนะเมียนมูนีอาริผาหลองไปเบิงนะทุกสถานที่ของเมืองไทยสถานที่สาธนะารณะบริวาสิเป็ดโอ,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 อ้ป้ายรถเมล์อารีบอกแล้วกะ็บกศออแล้วก็สถานที่ยงนี้มีจุดชาร์จมือถือฟรีเมียนเฉพาะ แมนเรื่องจริงนี่น้องเรื่องจริงบ่ลแมนเว้าวคิดตัวน้องบนนอลอันนี้โดยความที่น้องเพิ่นเคยเนาะเคยอยู่บา้านอยู่บ้านแล้วเพิ่นก็เวลาเพิ่นแบดเบิร์ตเพิ่นไปตลาดจังซี่เพิ่น,นต้องชออกจากบา้านให้เต็มแต่เบิด์ตเนีเ่ยคือเบิดเลยแม่นเบิดคือเบิดเลยเด้ถ้แทานสิไปชาติต้องไปเสียงเงินต้องไปเสียงเงินต้องไปจ้างอ่าอยู่ร้านค่าเขาน้องมาเบิ่งตรงนี้อายสิพามาพิสูจน์มาอยูนนี่อายมาตรงนี้น้องนี่ตรงนี้เลยบ้านเพิ่นคือดีแท้บัดีบ่ดีเลยจุดนี้น้องจุดนี้นี่ๆๆ่น มีหลายดีหลายอย่างกับบ้านเฮาเลยนี่จะมีจุดชาร์จแบตด้วยน้องนี่อันนี้คือจุดชาร์จแบตนี่อันนี้บอกจุดสามแมนเวลาน้องแบตเบิร์ดหน่องมาชาร์จตรงนี้เด้โอ้อ่าหน้องแบตเบิร์ดนี่มาสามารถมาเสียบสากได้เลยแม่เสียบแล้วเพิ่อโบยานหายเลยอ๋อแบบโบยานหายอีกหายบ่ได้มาเบิ่งตรงนี้น้องนี่นี่นี ถ้าอยู่บ้านเฮาเสียบแบบนี้นะบนือยังจังอันเลยเนื้อเบยังเลยนะน้องเบิ่งที่ไหนกล่องวงจรปิดมันเต็มหมดเลยนะโอ้กล่องวงจรพิดมันเต็มหมดเลยไฟเน่ะไฟสีลักหรือว่าไฟสีขามั้ยคะต้องคิดยากน้องเห็นมัตอนมีข่าวอยู่างสนามบินนะคนบ้านเฮาเดี๋ยวดีเขาบอกไปดนท่าฮอนนะสนามบินสุวรรณภูมิเห็นมืนชาติแบลตทัวร์ซับไอโฟนเนี่ยโอ้ก็ไปเอาของเพิ่นไปเอาของเพิ่นแล้วคิดว่า้น้องเบิ่งอยู่เพราะว่า มีกล้องเด้ยน้องกัเข้ามาในเมืองไทยนี่แบบยางไปจุดได้กเ็เฮ็ดแต่กล้องด้วยอะกระเป๊ะใจยุ่งิ่งนี่บุคคนเฮ็ดน้องบอกออกซ์เลยเนี่ยว่าคนบ้านเฮาเตือนเนี่ยเตือนเนี่ยเห็หนึ่งสี่เนี่ยเตือนหน่อยๆเนี่ย่ายา,ยามาไแปรอองฝนเ้อะกว่าจ้เห็นจังซี่แล้วพี่น้องเห็นเนจ็งซี่พี่น้องได้มาเห็นมาสัมผัสและเห็นแบบมินแหเลยพี่น้องบ่ควรจิจับยิบเอาของเพิ่นเด้อเพราะว่าผิดกฎหมายดผิดกฎหมายบ้านเพิ่นก็แบบ กฎหมายเข้มขัดแล้วก็เพิ่อนเฮ็ดดีหลายเนาะแบบมีกล้องวงจรมีคนผู้เดียวเสียเบิดเลยเมียนเมียนปลาตัวเดียวน้อเบิดคลองบ้านเฮ<อ>าเอิ้นว่าปหน้องพี่ห<อ>น้องมาพี่มาพี่มาพี่พไปซะอีกมื้อนี้ออกมาทางนอกอายสิพาเบิ่งตรงนี้นี่มองนี่ก็มีน้องบ่แม่นสิมีแต่หมองเดียวเด้มึงนี่ก็มีอีเอ๊ะนี่ๆเห็นบ่นี่ อันนี้แบบไม่ได้เสียเงินเลยบ่บอสไบ่ได้เสียงเงินเลยเพื่อนจะอำนวยความสะดวกให้ครับผู้ที่มาใส่<อ>บริการสถานที่รถไฟฟ้าแห่งนี้เนาะสังเกตเห็ตว่าเพื่อนจะมีหมวกกันผมเครื่อเห็นจักเถื่อบ่เคยื่งจั๊กเถือ่อหนอนท้องไทยเนี่ยเพผมไม่ได้ใช้จักเถือ่อแบบใส่ฝีใส่ยังแบบมุกกะใส่บ่ บ้าเลยหรอกบ้านเฮ<อ>าถ้าใส่ต้องเสียงเงินเหรเด้อ๋อจังซี่จังซี่เนาะแม่นๆอันนี้คือแบบอยู่ในบ้านเฮาเด้กทำไมาอยู่บ้านเพิ่นและะ้วก่ะยังฮู้สึกแบบอ่ายัางฮู้สึกแบบว่าเกรงใจยังนั้นอยู่เน,ะนาะน้องท้องไทยดีใจบ่มื้อนียอูยดีใจหลาย <c oughs> ลมีความสุขบ่มีความสุขหลายเลยพีเดีอว <c oughs> หายดีใจนําเด้อตื่นเต้นแล้วก็ทั้งมีความสุขแล้วก็ทั้งมีความฮู้นําอะ ขวามู s <S ูเพิ่มเติมขึ้นำเราในการที่เข้ามาในเมืองไทยสิ่งไหนบดีสิ่งไหนที่บูการน้องถามก่อนเดินก่อนเสียทีอย่างเนาะเพราะอาจารที่คนไทยคนนี้เพิ่นจะคอยบอกเขาด้ว่าเฮ้ยสิ่งไหนมควนเฮ็ดสิ่งนี้ควนเฮ็ดเนาะเช่นพื้นตรงนี้น้องนะถามว่านางตรงนี้อาจจะเป็นภาพลักษณ์ที่แบบว่าบ่ค่อยดีเน้องเห็นผู้เอียงบ่นะเห็นบ่นาะอันนี้ผู้เอียงบ่ฮะอันนี้ผู้เอียงเอเด้ น้องคิดว่าผู้กู้โอ้ยมาสาส่งวูแอร์เย็นแน่น้องแ <c oughs> อร์เย็นเนีย่ยป่ะออกป่ะออกมาเพีออออ่ออกมาพี่อซา่สิท <c oughs> ่ากันนี่เนะผู้แอร์อ <c oughs> อบอกผู้แอร์น้องผู้แอร์อันนี้มาทางออกนะโอ้โหโอ้ท้าไอมากท่าไอผ้าน้องมากเล้วอายปล่อยน้องอยู่ตรงนี้ให้น้องขับเองเด้อโอ้ยคอนซีนั่งไห้อยู่นี่แล้วกลับมาได้กลับมาเปลี่ยนเลยเ้ากระเจ้าหน้าที่เป็นบ่ได้บอ กได้ยูแต่สิกับไปห้องบอลยูนะมอคุจักดิป้าอยู่นี่น้องก็บชินังไห้อยู่นี่แล้วพี่น้องเอ้ยกว้างบอลนี่กว้างบกว้างบอลสถานทีเจอนี่กว้างแบบย่างไปนี่คือลงเลยล่ะลงเลยเอาดิเนาะแม่นทางกว้างทางใหญ่ไปสถานทางงามเลยสะอาดงามสะอาไม่รีบผ่อมไปเดี๋ยวไอ้สิทธิ์ผ้าเอาไปให้นองไปไปกว้างผ้าเอาไปใหนอกให้น้องไปบึง มีริบผอมน้องว่านี้มาบางริบพี่น้องเขาสิบานน้องท้องไทยบานนอกได้เนี่ยบานนอกก็สร้างแล้วนาะกระนองก,กับบันนอกอดีบานนอกมาเห็นในเมืองพี่น้องปะนี่กว่างเงยพิษาน้องท้องไทยเอ่ยนะ,ะ,ะจ้าอีกฟังหนึ่งมาทะลุอีกฟังหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมาทะลุฟังนี้อันนี้รถไฟบอลนค่ะ ใส่น้องใสนั่นนั่นนั่นนั้นจะเป็นเหมือนเหมือนอูเหมือนเหมือนอ่าเขาเคยว่าอาจจะเป็นจุดซ่อมจุดซ่อมบำรุงน้องซ่อมบำรุงรถไฟดิโอจุดดันน่องน้าเอามีบอลบำรุงบอลซ่อมอีกบอลซ่อมนี่จุดนี้บ่าจุดนี้สิทธิฝากนักสร้างภาพถือไอเนี้ยเนี่ยต้อ่ะอันยุหันที่ไม่ทางนี่หรอ เป็นทั้งดวงเป็นทั้งดวนนี่ฟังนี่น้องข้อมกว่างข้อมเงยนี่น้องเห็นข้อมเจริญของเมืองไทยแน่น้องก็ถือว่าเป็นคนโชคดีอีกคนหนึ่งเลยทีได้วมาเห็นแบบนี้แน่นเป็นโชคดีอีกคนหนึ่งเลยที่น้องเลยมาเห็นแบบสถานที่ที่สวยสดงดง,งามแบบที่บอกเคยเห็นมาก่อนเลยน้องท้องทิ่นไอ้ผ้าเขาไปดานใน้เมื่อกี้นี่ตอนที่เขาไปแล้วก็ออกมาจุดนี่น้องได้อีกยงเนี่จากการได้ไปเห็นทางในได้ความ ามาได้ความยั่งแน่บอได้ความตื่นเต้นแล้วก็ได้ความพู้น้ำความพู้นแล้วก็ได้ได้เห็นหลายๆอย่างเลยแบบบ้านเพิ่นแบบความเจริญความสวยงามความสะอาดอต่างกับบ้านเฮาหลายลลเยนความมีระเบียบเนาะความมีระเบียบวินัยพ <นะ S 1> ร้อมเลยจากชุดนี้แล้วชั้นล่างจะมีรถไฟฟ้าใต้ดินใช่สิแม่นใต้ดินเนี่ยเคยเห็นบ่ใต้ดิน เเคยเห็นรถจะมุดดินไปได้ไหมบนดินคือจิลล์หรือเปล่คือจิรอคือขีอ้กียเดือนนี่แหละ <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวจีพายหน่องใบเบิ้งนะฮะหน้องท้องไถ่โมนี่ก็ดีใจร้ายทีน้องเพิ่นให้เกียรติมากน้ำอ่ายเดนจ้าอันนี้กะว่าว่าหยอกอ้ายเด้อเพิ่าพอได้หัวน้อ <c oughs> อขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะฮะโมนี้พายน้องท้องไถยมาแล้วนะฮะตามชมท้ายทีมมากในเรื่องเล่านะไปติดตามน้องท้องได้ทั้งช่อง เมลเลี้ยงเดี่ยวซานเอลเด์โอ้เป็นได้ตามน<า>องนไนนะองด้ดนะนางพูดกันที่ว่ามีเรื่หล้าอยู่ทั้งบ้านเนาะ,ะมันเหน็บเทีย,ย,ยร์แต่เจ็ดมือสิบมือแล้วแมนเจ็ดมือแปดมือนี่แหละเอาเทียรแล้วอยากมาเหงานะอุ้ยถามว่าอยากมามยอยากมาเด้ยอยากมาอยากมาอยากมาเหงานะอยากมาเหงานแเมนอยากมีเงินส่งค่านมลูกแล้วกบบเพื่ออนาคตจะคลองกั็เริ่มคนเฮาก็เริ่มอายุหลายขึ้นเนาะก็่ยังมี เงินเก็บเงินใช้เงินให้ลูกแล้วน้องท่องไทยมีหน่องยักคนขอโทษจะตีสี่สามค่ะบริเวณยังได้หน่องคนเดียวได้ลูกคนเดียวอ๋อน้องเป็นในครอบครัวมีน้องคนเดียวแม่เป็นข้นเดียวนะบ่มีบ่มีเอื้อยบ่มีอ้ายแต่ว่าน้องยังไม่เอ่งงานไอตรงในน้ำนี่ถ่ายไปงานน้องตรงในน้ำไอตรงในน้ำนี่ต้องเฮ็ดไม้ถือต้องต่างกฎหมาย จังเสียดงานได้เด้อน้องเด้อโดยก็คิดว่าจังสั้นแล้วสิกลับไปหลังโครงการแล้วก็สิเฮ็ดบัดเฮ็ดหยังมาทำงานอยามางานจะมาเฮ็ดงานแห้งเหรอได้ก็คือว่ามาเฮ็ดบัดเห็แล้วแห้งอยากมาเฮ็ดงานโอ้กัฝากเป็นก็ลังใจให้น้องเนาะน้องอยังมาเฮ็ดงานก็ต้องเฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมายนี่ยฝากกับพี่ถ้ามีกันิจกันพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวคลิปต่อไปบ่าวจะพาน้องไปนั่งรถไฟใต้ดิน ไปได้นะไฟใต้ดินพี่น้องเคยเห็นบ่สาวผู้ไทยบ่เคยเห็นจ้าเฮ้ยถามมากเลยทีนชาไปยืมกดไลค์ไปก็ตั้งใจน้องสาวทองไทยนะเดี๋ยวการกดไลค์เนาะคนที่ตามคนกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนน้องโดยการกดนถามโฆษณากันแล้วกันนะฮะบาโบโซล่าเซ็ยงให้เราคลิปวิดีโอนี้นะฝากไับเพื่อนที่เรยกันแล้วกันพี่น้องสบายดีสวัสดีครับน้องลาสบายดีน้องสบายดีไปแล้วพบกันไปฝากใต้ดินเนาะไปฝากใต้ดิน